I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับสู่ Manchester United Story ในที่สุดคริสเตียน อีริกเซนก็เป็นนักเตะรายที่ 2 ในซัมเมอร์นี้ของ Manchester United ต่อจากไทเรลมาเลเซียอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เอริกเทนฮากผู้จัดการทีม Manchester United เริ่มใจชื้นมากขึ้นหลังจากบอร์ดบริหารจัดแจงดึงนักเตะใหม่เข้าร่วมทีมได้ ในฐานะอดีตขุนพลทีมสเปอร์ จึงคาดว่าไม่ใช่เรื่องยากที่เอริกเซนจะรีดฟอร์มเก่งออกมาตอบแทนแมนยูไนเต็ดได้ในเมื่อเขามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเปี่ยมล้นไม่แพ้ใครแต่ขณะเดียวกันสาวกผีแดงกำลังรอลุ้นว่าสตาร์ทีมชาติเดนมาร์กจะสวมเสื้อหมายเลขอะไรของทีมที่พวกเขาจะได้ถอยเสื้อตัวใหม่เอาไว้เชียร์แข้งชาวเดนมาร์กคนนี้ กรณีนี้มองดูแล้วว่าหมายเลขเสื้อของอีริกเซนในยุคของเรดเดวิลไม่น่าจะหนีพ้น5หมายเลขนี้อย่างแน่นอน หมายเลขที่ 6 อาจไม่ใช่หมายเลขสำหรับดาวเตะตัวรุกแต่มันว่างอยู่รอให้มีผู้จับจองในทันที หลังจากการย้ายออกไปของบ็อกบาซึ่งหวนกลับไปรับใช้ยูเวนตุสหลังมาค้าแข่งกับปีศาจแดงเอริกเซนอาจยินดีสวมเสื้อหมายเลข 6 หมายเลขนี้ก็ได้หมายเลข 13 เป็นอีกหมายเลขที่ว่างอยู่ หลังจากนายทวารลีเกนตัดสินใจแขวนถุงมือไปหมาดๆเพื่อไปรับบทสตาฟโค้ชทีมอิปสวิชในระดับลีกวัน อาจเป็นหมายเลขที่โชคร้ายตามความเชื่อ แต่ก่อนหน้านี้ปาร์คจีซอง อดีตกองกลางทีมชาติเกาหลีใต้เคยใช้หมายเลขนี้สร้างชื่อกับแมนยูไนเต็ดมาแล้ว หมายเลข 14 เจสซี่ลิงกาทิ้งหมายเลขนี้เอาไว้หลังจากย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญาเช่นเดียวกับปอลบ็อกบาและจะว่าไปมันก็เป็นหมายเลขที่น่าสวมใส่ไม่น้อยสำหรับมิดฟิลด์ตัวรุกหากว่าเทนฮากจะมอบบทบาทดังกล่าวให้กับพ่อค้าแข้งจอมเก่า หมายเลข 21 มีโอกาสสูงที่อีริกเซนจะเลือกใช้งานมากที่สุดเนื่องจากเขาเคยสวมเสื้อหมายเลขนี้หลังย้ายจากอินเตอร์มิลานกลับสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษและค้าแข้งเป็นระยะเวลา 6 เดือนกับเดอะบีที่แน่ๆดาวเตะรายนี้โชว์ฟอร์มได้ดีเกินคาดเมื่อซัด 1 ประตูกับ 4 แอสซิสต์จากการลงสนามใน 11 นัดช่วยให้เบรนท์ฟอร์ดจบซีซั่นในอันดับกลางตารางโดยไม่ต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นยิ่งไปกว่านั้นเอดิสันคาวานี่กับอันเดสเปเรล่าเคยสวมเสื้อหมายเลขนี้ลงเล่นให้กับผีแดงมาก่อนบางทีเอริกเซนจึงอาจพร้อมสานต่อก็เป็นได้หมายเลข 24 ไม่ต่างอะไรกับหมายเลข 21 ที่ซึ่งยังว่างอยู่เป็นหมายเลขที่เอริกเซนเคยสวมใส่มาก่อนสมัยหากินกับทีมอินเตอร์มิลานในเวลา 2 ซีซั่นกับอินเตอร์ดาวเตะวัย 30 ปีมีความทรงจำกับถิ่นซานซีโร่เนื่องจากเขาได้แชมป์เซเรียอาร่วมกับโรเมลู ลูกากูกองหน้าทีมชาติเบลเยียมที่เคยค้าแข่งกับผีแดงและล่าสุดย้ายจากเชลซีกลับไปลงเล่นให้กับอินเตอร์แบบยืมตัวเรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่างานนี้สาวกผีแดงต้องรอลุ้นกันดูว่าสุดท้ายแล้วเอริกเซนจะโปรดปรานกับการสวมเสื้อหมายเลขอะไรกันแน่แต่แอดมินมองว่าไม่ 21 ก็ 24 นะครับเบอร์ 6 น่าจะเป็นของลิซันโดมาร์ติเนสอย่างแน่นอน
Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime in my Money back, everybody wanna know. If you ready, let me know.